น่าชื่นชมนักร้องชื่อดังทำความดีแจกอาหารคนไร้บ้าน ต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้เป็นประเด็นร้อนแรงในโซเชียลอย่างมากเลยทีเดียวสำหรับกรณีของนักร้องชื่อดังหนุ่มกะลา ที่ถูกโยงข่าวเมาส์เป็นนักร้องเสียงนุ่มพาภรรยาหลวงไปเที่ยวเมืองนอก ก่อนพาภรรยาน้อยไปซ้ำรอยเมียหลวง จนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์หนัก ต่อมาก็ทำให้หนุ่มนั้นออกมาไลฟ์สด ชี้แจง ขอโทษที่ทำให้ผิดหวัง พร้อมทั้งเผยว่าเตรียมที่จะหย่ากับภรรยา ในขณะที่ภรรยาของหนุ่มก็ได้มีการฟ้องร้องบุคคลที่ 3 เป็นจำนวนเงิน 10 ล้านบาท เพื่อทวงศักดิ์ศรีของตัวเอง ซึ่งเรื่องราวตอนนี้ยังไม่จบลงง่ายๆ หลังจากที่มีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้น ล่าสุดหนุ่มเมินดราม่าต่างๆของตัวเองที่เกิดขึ้น ขอเดินหน้าใช้ชีวิตต่อ และทำความดี เพราะเจ้าตัวได้นำทีมไปแจกอาหารให้กับคนไร้บ้าน โดยโพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมระบุแคปชั่นว่า เอาอาหารไปให้พี่ๆ homeless #เพราะความหิวมันทรมาน #หนุ่มกะลา ท่ามกลางชาวเน็ตแห่เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ชื่นชมเป็นจำนวนมาก น่าชื่นชม เมินดราม่า เดินหน้าทำความดี